สวัสดีค่ะ อยู่กับเซลล์เอรถมือสองเกรด A อีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถเข้าใหม่เป็น Toyota Fortuner เครื่องยนต์ 2.8V นะคะ ตัวนี้เป็นขับ 4 ใครที่กำลังมองหาอยู่นะคะ มีรถเข้าใหม่แล้วนะคะ เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะสำหรับนะคะ รถที่จอดอยู่ด้านหลังนะคะ สวยมากที่สำคัญนะคะ ประวัติดีนะคะ ใช้เรทดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้น 2.89 เท่านั้น เดี๋ยวตามไปชมกันเลยค่ะ นี่นะคะสำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ 2.8V นะคะ ปี 2018 นะคะ อันนี้เข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ราคา 969,000 บาทนะคะ ใครที่กำลังมองหานะคะ Fortuner ขับ 4 นะคะ มีเข้ามาแล้วนะคะ มีให้เลือก 2 คันด้วยกันนะคะ แต่คันนี้เป็น 2.8 นะคะ ถ้าสีขาวจะเป็น 2.4 เพราะฉะนั้นใครที่สนใจสเปคไหนก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะ นี่นะคะ สภาพรถก็คือสวยกิ๊กนะคะน็อตทุกตัวสภาพเดิมนะคะ ภายในก็มาพร้อมกับเบาะหนังนะคะ สีน้ำตาลส้มสวยงามเลยทีเดียวใหม่มากนะคะ นี่ขนาดยังไม่ได้ล้างนะคะ หัวน็อตตามจุดต่างๆ ให้ดูได้หมดเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปชมภายในกันสักนิดนึงนะคะ นี่นะคะสภาพภายในนะคะสำหรับ Toyota Fortuner ขับ 4 นะคะ ปี 2018 รถเพิ่งเข้ามาใหม่คันนี้นะคะ 969,000 บาทนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหานะคะ Toyota Fortuner นะคะ รถครอบครัวนะคะ ที่สำคัญนะคะ ลูกค้ามีประวัติสามารถจัดได้เยอะกันเลยทีเดียวนะคะ ออกรถเริ่มต้นนะคะ 29,000 บาทสำหรับคันนี้นะคะ นี่นะคะ คอนโทรลด้านหน้านะคะ ก็มาพร้อมกับเกียร์ออโต้แล้วก็ตกแต่งลายไม้สีน้ำตาลนะคะ ใครที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้รีบทักทายสอบถามกันเข้ามาได้เลยค่ะ